ตำลึงอีพวก แม่
ปาย
ไป
เออ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็สิพาเจ๊ลูกน้อยไปเลาะบ้านเนาะพอดีว่าลูกน้อยเขาให้ก็เลยสิได้เจ๊ไปเลาะบ้านเนาะเพิ่นไปอยู่ซื่อๆนี่ ไปอยู่บ้านเลี้ยงลูกเนาะ พาเลาะบ้านเบิ่งซะดอกหมู่บ้านแถวหมู่บ้านเฮาก็ช่วงนี้เขาก็สิ อยู่บ้านเนาะส่วนหลายเพราะว่าเป็น ช่วงที่บ่มีงานว่างงานเนาะกาแฟก็บ่ทันบ่ทันได้สุกทางบ้านเฮาทางบ้านเขาก็สุกหมดเลยแหละ แต่ทางบ้านเฮายังบ่ทันสุกเพราะว่าปีที่แล้วฝนตกช้าเนาะ ก็สิพาไปชมนำกันเลยเนาะไปๆ
มาทางหัวเรือนแล้วก่อน มื้อนี้ก็ว่าสิไป ไปหายายเนาะ ไปเล่นนำยาย เพราะว่า บ่ได้ไปหาเลาโดนแล้วเดะ คิดฮอดเลาไปหา พาเหลนเลาไปนำเนาะ ทางก็บ่ มันก็อยู่ใกล้ใกล้กันเนาะ ขี้คร้านไป เพราะเวลาอยู่เรือนก็สิอยู่แต่เรือน บ่ บ่ออกไปไสเนาะ เพราะว่ามีลูกน้อยขี้คร้าน เจียลูกไปเนาะ ทางพู้นเด็กน้อยเพิ่นมักมาเล่นเนาะ เออ เด็กน้อยเป็นตารัก มื้อนี้เด็กน้อยก็สิมาเล่น มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์ ก็เลยหยุด ตอนแลงแลงคือแนวนี้เพิ่น ก็สิมาเล่นแถวนี้เนาะ อยู่เดินหม้องนี้ส่วนหลายเด็กน้อยมัน สิมาหลายมาเล่นหลาย เพราะว่า เดินแถวนี้มันกว้างเนาะ อืม นี่ข้างข้างพู้นก็เป็นเรือน เรือนเราเนาะ เรือนข้อย เรือนข้อยอยู่ อืม หม้องเขาเปิดปองเอี่ยมไว้ ฝั่งหนึ่งนี่บ้าน บ้านอัน บ้านญาติ บ้านพี่น้องเนาะ อืม บ้านปูนนี่ก็บ้านพี่น้องเราคือกัน ทางบ้านเราก็สิชิดกันหลาย เรือนชิดกันแรงแรง ทางนี่ พอ ทางใดรถไปได้ก็ไปเลย เพราะไต่กะลางเรือนหมู่ก็ไปเลยเนาะ เพราะว่ามันบ่มีทางเดะ คันสิไปทางอื่นก็ บ่มีทาง แต่เจ้าของบ้านเขาก็เว้าหยังบ่ได้ดอก เฮ็ดหยังบ่ได้ เพราะว่าเขาก็ไป ทางเรือนเขาคือกัน ถ้าเขาจัดสรร อีกจักหน่อยได้ยินอันพ่อใหญ่บ้านเพิ่นก็ว่าสิจัดสรรเนาะ นี่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มหลายแล้ว รถ รถมันก็เริ่มหลายแล้วเนาะ บ่คือสมัยแต่ก่อนมีแก่ มีแต่เขาย่างตีนเอาเนาะ ตีนเปล่าเนาะ นี่ข้างข้างนี่ก็สิเป็นอัน ร้านค้าร้านขายของเด็กน้อยนี่มักมาขึ้นเรือน <laughs> มักมาเล่นนำเรือนมันมาปีนขึ้นบันไดเนาะ ก็ย้านตกตกแต่ละมื้อ บ้านร้างเพิ่นนี่ เขาย้ายเรือนไปอยู่หม้อง หม้องพู้น ไปอยู่ตีนบ้าน เพราะว่ามันแคบ มันบ่มีเดินเขา เขาก็เลยย้ายเนาะ นี่ทาง ทางจนจำเรือนเขา จนจำเสาเรือนเขา เขามันยากเวลาอัน นั้น อันเสาเรือนเขาจน จนเขาชนเนาะ เขาตำเนาะนี่หม้องแถวนี้ เห็นบ่หม้องเสาเรือนเขาจนโค้ง อีกจักหน่อยก็เรือนเขาก็สิล้มแล้วมั้งเนาะ นี่ก็ข้างผักส่วนเราปลูกผักไก่ไปเขี่ยทึมถิ้มหมด เพราะว่าข้อยบ่ทันได้อัน อันนั้นนะ อันเฮ็ดรั้วมันดี ข้อยบ่ทันได้แปลงรั้ว ไก่มันก็เลยไปกินหมดไปเขี่ยหมด มันไก่อันนั้น ไก่ตัวแม่เนาะ มันพาลูกมันเข้าไป ข้อยเห็นมันเขี่ยข้อยก็เลยบ่ได้รดผัก ปะถิ้มไว้มันตายหมด ถ้าแปลงหมดก็จั่งสิขุดใหม่เนาะ นี่ก็ส่วนหลายก็สิเป็นข้างผัก นี่คนส่วนหลายคนก็สิปลูกผักเองเนาะ แบบผักเครื่องหอมเนาะ ผักกะเทิมอิหยัง ผักแพว เขาปลูก เพราะว่าซื้อก็ซื้อบ่ไหวดอกเขาขายแพง แล้วก็ อืม หั้นแหละเขาขายแพง เวลากินก็ยาก เพราะว่าเราก็บ่ บ่แม่นสิเฮ็ดงานประจำเนาะ มันบ่ได้มีเงินซื้อเช้าซื้อแลงก็เลยอาศัยปลูกเอา แต่ก็พอได้กินนะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ยังบ่ทันอันเขาปลูกเนาะ เพราะว่ายังมีอยู่ไร่ เพราะว่าอยู่ไร่ก็ปลูกหลายดอก อันนี้สิเป็นเรือนข้อย อันนี้ก็เตียง อันเตียงอยู่กำเนาะ ตอนข้อยอยู่กำก็ใช้เตียงตัวนี้แหละเนาะ แล้วก็สิดังไฟอยู่ตะ อยู่หลังเตียงเนาะ ก็สิย่าง อันนี้มัวแต่เลาะบ้าน กำลังสิไปเรือนยายพู้น อยู่เทิงเรือนยาย หม้องนี้ร้านค้าเป็นอ้ายเราเนาะ อ้ายคิงคิง อ้าย อืม เพิ่นบ่ค่อยเปิดร้านดอก ส่วนหลายเพิ่นไปสวน อืม ช่วงนี้ไคแหน่มันบ่เปื้อนปานใด มันบ่เปื้อนแรงเนาะ คันบ่ซั้นละเอ้ย แทบสิย่างบ่ได้ ทางก็ลื่นเนาะ ทางก็มื่นมื่น แต่ว่าช่วงนี้กำลังม่วนบรรยากาศแบบมันบ่มีฝุ่น บ่มีเปื้อน บ่มีโคลนเนาะ บ่มีตม ย่างก็ม่วนเนาะ บัดจักหน่อยมันก็สิมีฝุ่นหลายเนาะ ยาม ยามแห้งมันมี มันมีลม ลมพัดอากาศหนาว อากาศหนาวแรงเนาะ อืม <coughs> นี่เด้บ้านยาย นี่ ก็สิไปอันกำลัง กำลังสิขึ้นเรือนยาย พอดีก็เห็นอันรถเขาคาหม้องหนึ่ง รถไถ รถต๊อกต๊อกเขา เขาคา จักเขามาแต่ไสเขาคาอัน พู้นพู้นพู้น เขารถเขาคาก็สิไปเบิ่งเขา เห็นเขาคาเขาคาแต่โดนอันนี้ เขาอันอันนั้นเพิ่นมามาซอยกันเนาะมาซอยกันโยเอา อืม ยากขนาด คันช่วงใดแบบช่วงหน้าฝนช่วงเดือน เดือนสองเดือนก่อนแฮ่งไปบ่ได้หม้องนี้ไปได้แต่รถใหญ่รถกำนันเนาะ บางทีรถกำนันก็ยังอันไปบ่ได้ อันรถใหญ่ๆแรงๆรถกำนัน รถเขาขี่ขึ้นภูขึ้นอันค้อยเนาะอืม นี่ ทางสูงขนาดเอ้ยมัน หลุบขนาด อืม เขาฮักกะวิดเนาะ ผู้ใดคันรถตอกรถตอกตอกก็คาเนาะคาตลอด บ่ได้แปลงทางจักหน่อยเขาก็สิแปลงแหละ ปามันซั้น ขึ้นบ้านยายแล้วมัวแต่เลาะมัวแต่หอบอ้อมหอบมาหายาย เพิ่นก็อยู่กับลูกเพิ่น ลูกสาวหล้าเพิ่นลูกสาวเพิ่นก็ ก็หย่ากับผัวแล้วเนาะผัวเพิ่น มีแต่เครื่องเพิ่นห้อยไว้ บ่อนนอนเพิ่นก็ลูกเพิ่นลูกเพิ่นก็หลาย
ทำอะไรกัน
เบิ่งหนังอยู่ นี่เขาออกมาเพิ่นมาแต่ไปเที่ยวเพิ่นว่า
ตำห้อยกิมบุ
อืม
ตำลงอีพวก แม่
ไป
ไป
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นไปหลิ้นนำน้องเพิ่นว่าน้อง
ด็อกเตอร์เวกิอุระ
ดูได้ดูได้แล้ว
เพิ่นก็ เฒ่าส่ำเพิ่นนี่ล่ะ
เออ
มันจะเลยนะ
เพิ่นเมี้ยนอันปลาเนาะปลาลูกหลานเพิ่นให้เพิ่นกินบ่หมดเพิ่นก็เมี้ยนย้านแมวกินเพราะว่า ไว้อยู่ เทิงพู้นเลย
ดูได้ดูได้ ดูได้ดูได้ เงี้ยน่ะ
ออน
นั่นมันจะเลย
มันไม่ง่ายตกเพราะ
เอ้แม่ อัมโป อัมโป อัมโปอัม ไปโฮม